สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ เจอกันทุกค่ำๆแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม กับคุณณภาสอนประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
วันนี้ถ้าเราไม่พูดกันถึงเรื่องการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ไม่ได้เลยนะคะ คุณกาญจนา เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้คำว่าโอไมครอนเนี่ย มันกลายเป็นคำที่ทุกคนพอไปพูดที่ไหนทุกคนตกใจ ตลาดหุ้น ตลาดเศรษฐกิจทุกสิ่งอย่างตกใจกันไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นเรา drop ลงไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบ กว่าจุดนะ แล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงไปถึง
ค่ะ
สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ย ซุปเปอร์ เขาเรียกกันว่าซุปเปอร์กลายพันธุ์นะคะ โอไมครอนเนี่ยมันเกิดกันที่แอฟริกาใต้
ค่ะ
แอฟริกาแถบแอฟริกาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เกิดมาจากกรณีที่ชาวในทวีปแอฟริกาเนี่ยได้รับวัคซีนน้อย
อืม
แล้วมันก็ไปวุ่นวายกันไปผสมโรงปนเปกับผู้ที่ติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
เอช ไอ วี เข้ามา มันก็เลยกลายทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของของตัวหนามที่เราเคยเห็นกันนะคะ ถามว่ามันไปเร็วไหมแรงไหมเร็วแรงกว่าเดลต้านะคะ
ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้เนี่ยมันแพร่ขยายมาที่นี่เลยค่ะ หลายประเทศเลย
ค่ะ
อังกฤษมีคนแอฟริกันมาแล้ว
อืม
สาม ท่านนะคะ อิตาลีหนึ่งเยอรมนีสาม
ค่ะ
ออสเตรเลียสอง ฮ่องกงสาม อิสราเอลหนึ่ง เบลเยียมหนึ่ง สาธารณรัฐเช็กหนึ่ง แคนาดาสอง เดนมาร์กสอง และก็เนเธอร์แลนด์สิบสาม ถามว่าในส่วนของประเทศไทยกลัวไหม กลัว ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ทางศบคเขามีแถลงกันถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
น้องแปะ
ค่ะ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย คือจริงๆเมื่อวานเขามีประชุมด่วนกันใช่ไหมคะ เรื่องว่าจะรับมือยังไง คือหลายหน่วยงานเนี่ย อย่าง เอ่อ ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
หรือว่ากพทเนี่ยนะคะ เขาก็ออกประกาศว่า อ่ะเที่ยวบินจากประเทศนี้ห้ามบินเข้าบ้านเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีมาตรการสกัดกั้นกันอย่างเต็มที่แล้วอะนะคะ แต่คราวเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ต้องมีหน้าที่ออกมาอธิบายนะ
ค่ะ
อธิบายว่า
อืม
เอ่อ ไอ้เจ้าโอไมครอนเนี่ยมันคืออะไร มันน่ากลัวมากน้อยแค่ไหน ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้มันมีข่าวว่าชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยมันอาจจะตรวจไม่พบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาออกมาแถลงเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
อืม
ฟังเสียงกันค่ะ
ณวันนี้ก็ยังขีดเส้นใต้สองเส้นว่าเรายังไม่พบสายพันธุ์โอไมครอนในประเทศไทยเรานะครับจะสังเกตนิดหนึ่งมี สถานพยาบาลแห่งหนึ่งส่งมาตรวจแล้วปรากฏว่าตัวอย่างเนี่ย ซี ที มันสูงเกินไปก็คือเชื้อมันน้อยมากนะเราก็เลยหาไม่เจอแต่ว่าขีดความสามารถขนาดนี้เนี่ยหาได้เกือบหมดนะครับแม้กระทั่ง ซี ที สูงๆนะแต่ว่าอันนี้มันน้อยเกินไปนะมาจากไอร์แลนด์เดี๋ยวอาจจะต้องประสานถ้ายังตัวยังอยู่ก็อาจจะไปเก็บตัวอย่างกันเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้มีคำถามเมื่อวันสองวันเนี่ยหลายคนก็ตกตกใจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานในการวินิจฉัยโรคในประเทศเราแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ตกลงมันตรวจเจ้าโอไมครอนไม่เจอจริงหรือไม่อันนี้คำถามนี้สำคัญนะแล้วก็ถูกถามมาตลอดวันสองวันที่ผ่านมาเพราะว่า มีสถาบันแห่งหนึ่งได้รายงานเรื่องนี้มานะครับแต่ว่าถ้าอ่านละเอียดเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ผมเรียนให้ทราบว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดเรื่องพวกนี้เราพูดชัดครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ว่าการที่แลบใดก็ตามนะครับซึ่งแลบนั้นต้องได้รับการรับรองจากกรมวิทย์เนี่ยนะฮะ ว่าถ้าจะตรวจแล้วบอกว่าไม่เป็นที่เราใช้คำว่า not detected เนี่ยนะที่ที่ภาษาชาวบ้านว่าเป็นผลลบนะครับหรือ negative เนี่ย ถ้าจะคุณจะบอกว่าไม่เป็นเนี่ย แลบของคุณต้องตรวจ ยีนนะครับ มากกว่าหนึ่งยีน นะอันนี้อันนี้เนื่องจากต้องต้องต้องเรียนว่าเราค่อนข้างรอบคอบนะครับก็คือมีคนพยายามต่อรองให้เราว่าเอ้ยตอนระบาดเยอะๆไม่ตรวจยีนเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างนี้เราไม่ยอมนะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีผลอย่างเงี้ยครับต้องตรวจมากกว่าหนึ่งยีนนะครับแล้วต้องไม่พบทั้งคู่ นะคุณจะตรวจสอง สาม สี่ยีนก็ได้ต้องไม่พบทั้งหมดแล้วคุณถึงจะบอกว่าไม่พบนะฮะ หรือตรวจหนึ่งยีนแต่ต้องตรวจมากกว่าหนึ่งตำแหน่งของยีนนั้นถึงจะบอกว่าไม่พบนะในกรณีที่พบก็ทำนองเดียวกันคุณต้องตรวจมากกว่าหนึ่งยีนนะครับหรือหนึ่งตำแหน่งนะก็สอง สาม สี่เป็นต้นไปแล้วพบทุกยีนทุกตำแหน่ง confirm กันแล้วถึงบอกว่าพบ นะอันนี้ถึงบอกว่า positive เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนด ไว้อย่างนี้มันก็เลยมีอานิสงส์ว่า เเวลามันเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นยกตัวอย่างเช่นโอไมครอนเนี่ย มันอาจจะทำให้ตรวจบางยีนไม่พบ นะแต่บางยีนอาจจะโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่มีการตรวจมากกว่าหนึ่งยีนเนี่ยโอกาสที่จะหลุดรอดไป ก็ต่ำมากนะแทบไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ขอให้ความมั่นใจมันอาจจะเกิดข้อห้ามมากขึ้น นะก็คือว่าสมมติกลายพันธุ์แล้วมันหายไปหนึ่งที่มันก็จะตรวจ ได้ไม่ครบนะก็จะเลยมาอยู่ตรงลักษณะที่ยีนหนึ่งบวกอีกยีนหนึ่งลบ นะหรือว่าตำแหน่งหนึ่งบวกอีกตำแหน่งหนึ่งลบมันก็จะเข้าสิ่งที่เรียกว่า inconclusive คือยังสรุปไม่ได้ ทีนี้หลักปฏิบัติของเราก็คือว่าถ้าอันไหนแบบไหนยังสรุปไม่ได้ ก็ต้องไม่สรุปว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมต่อไปนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าโอไมครอนมาแล้วไปเข้าล็อกข้อห้าก็จะต้องมีการส่งสิ่งส่งตรวจนั้น มาตรวจในสถาบันอื่นต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องซึ่งอยากยืนยันนะครับว่า ท่านอย่าตกตกใจนะครับเพราะว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่เป็นวิธีมาตรฐานของประเทศไทยและของโลกเนี่ยยังสามารถวินิจฉัย เจ้าโอไมครอนได้นะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์ของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ลองดูว่าขณะนี้เนี่ยน้ำยาที่ผ่านการประเมินของอย.ไปแล้วนะที่จะใช้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยที่ที่ทั่วประเทศตรวจวันละ สี่ห้าหมื่นอยู่ทุกวันนี้นะครับมีหนึ่งร้อยสี่ยี่ห้อนะครับ สองยี่ห้อ ที่น้ำยาของเขาเนี่ยตรวจเฉพาะ N กับ S นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันมีการกลายพันธุ์แล้ว มีมีพันธุกรรมบางตำแหน่งเนี่ยนะครับบน N และ S หายไป นะครับสองยี่ห้อนี้อาจจะตรวจไม่พบนะนั่นหมายความมันต้องแจ็คพอตจริงๆนะฮะว่ามันเป็นมันกลายพันธุ์ในจุดที่น้ำยาเขาไม่สามารถตรวจพบ แต่ สิบห้ายี่ห้อ เขาใช้ยีนในตำแหน่งของ spike protein spike region เนี่ยนะครับคือ S นะครับร่วมกับยีนอื่นนะซึ่งไม่มีผลจากการกลายพันธุ์แล้วก็ มีอยู่แปดสิบเจ็ดยี่ห้อที่ใช้ ส่วนของ N นะครับ nucleocapsid แล้วก็ ยีนอื่นๆประกอบเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหลุดรอดไปแทบไม่มีนะครับมีสองในหนึ่งร้อยสี่ที่อาจจะฟุกแล้วก็ตรวจไม่เจอนะเพราะฉะนั้นโอกาสน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียน ในสองยี่ห้อที่ว่าเราก็เดี๋ยวจะประสานงานกับ คนที่เป็นผู้ขายหรือนำเข้าต่อไปว่า ต้องลองไปดูรายละเอียดเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นความลับทางการค้าเหมือนกันครับว่ารายละเอียดว่าตกลง มันมีโอกาสที่จะพลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็มีความชัดเจน
ฟังแล้วก็มั่นอกมั่นใจเนาะ อืม
อืม อะ ก็ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ เรื่องของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดเลย ล่าสุดของล่าสุดที่กทมนะคะ
อืม
ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ลงนามในประกาศกทมนะคะ บอกว่ามีมติผ่อนคลายให้นะ
อืม
สามารถร้านอาหารเนี่ยสามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ถึง ห้าทุ่ม เริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปก็อีก
หนึ่ง อืม
สอง วันเองนะคะ แหมนี่ก็งงๆเหมือนกันนะ อ่ะ ก็คือร้านอาหารเนี่ยที่จะได้รับการผ่อนคลายก็จะต้องผ่านมาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือว่า เอส เอช เอ หรือชานั่นเองนะ ของททท.แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็เอาง่ายๆ เอ่อ สถาน สถานที่ตามประกาศก่อนหน้านี้ยังคงปิดตามเดิมนะ แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครผ่านชา
อืม
ชาพลัสแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่ว่าเรื่องนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่ศบคแถลงนะพี่เอื้อง
อืม
เพราะศบคเนี่ยเขาก็บอกแล้วใช่ไหมว่ายังอยู่ที่ สามทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทางคุณหมอเบิร์ตเนี่ยวันนี้ออกมาแถลงเนี่ยคือเขาพูดถึงเรื่องว่ามันมีคลัสเตอร์ร้านอาหาร ก็เลยอยากจะให้เข้มงวดต่อไป
อา
แล้วก็อาจจะแบบ
ค่ะ
เหมือนมีถูกลงโทษถูกอะไรอย่างนี้ด้วยอะทีนี้คุณผู้ฟังตัดสินใจเอาเองไปฟังกันก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ประ ชุมศบคชุดเล็กวันนี้พูดถึงแล้วก็มีการอภิปรายกันด้วยความเป็นห่วงก็คือคลัสเตอร์ร้านอาหารตอนนี้มีการรายงานเพิ่มขึ้นนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเรื่องของประเพณีพิธีกรรมทางศาสนารายงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเรื่องของแคมป์คนงานมีตลาดมีชุมชนมีโรงงานตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ที่ประชุมเป็นห่วงก็คือเรื่องของร้านอาหารที่เริ่มมีการรายงานทั้งในส่วนที่เป็นร้านอาหารที่อยู่นอกห้างแล้วก็ที่อยู่ในห้างด้วยนะคะ ก็จะมีความสืบต่อเนื่องไปยังการเปิดสถานบันเทิงค่ะเพราะว่า ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าศบค ได้รับรายงานอย่างต่อเนื่องถึงกรณีที่ร้านอาหารเนี่ยนะคะมีการแอบจำหน่ายแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็มีการแอบเปิดให้บริการคล้ายๆลักษณะผับบาร์นะคะก็คงต้องเน้นย้ำค่ะว่าตามพรกฉุกเฉินฉบับที่สามสิบเจ็ดเนี่ยในที่ประชุมยังมีข้อสรุปนะคะว่าจะมีการพิจารณาต้องเรียกว่าวางแผนจะเปิดสถานบันเทิงในวันที่สิบหกมกราคมเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะสามารถเปิดได้ค่ะคงต้องเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นการเปิดเมื่อพร้อมเมื่อสถานบริการสามารถผ่านการประเมินตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเตรียมการการประเมินการสำรวจ และเมื่อมีการเปิดเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปค่ะและมีข้อกำหนดที่ออกมาแล้วนะคะยกตัวอย่างอันนี้ให้เห็นภาพของพรกฉุกเฉินฉบับที่สามสิบเจ็ดระบุไว้นะคะว่าถ้าเปิดคงจะเปิดถึง ยี่สิบสามนาฬิกาและต้องปิด ยี่สิบสี่นาฬิกางดกิจกรรมคลุกคลีที่ถือได้ว่าเป็นความเสี่ยงต่อการแพร่โรคนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องคาราโอเกะการเต้นรำกิจกรรมที่มีการเวียนแก้วดื่มแก้วเดียวกันหรือการส่งเสริมการขายที่ทำให้เกิดการแออัดนะคะรวมทั้งมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างลูกค้าและพนักงานตรงนี้เนี่ยมีการเน้นย้ำด้วยนะคะว่าแม้จะเปิดไปแล้วถ้ามีการปฏิบัติการละหลวมหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างเคร่งครัดก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องถูกปิดอีกรอบด้วยนะคะตรงนี้คงต้องเน้นย้ำคือทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการเดินทางท่องเที่ยวรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจค่ะว่าการจะเปิดสถานบันเทิงในยุคใหม่ ในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะคาดหวังให้เป็นเหมือนเดิมคงเป็นไปไม่ได้นะคะเช่นถ้านักท่องเที่ยวเขาเคยมาแล้วเข้าร่วมฟูลมูนปาร์ตี้มีการรวมกลุ่มดื่มกินเต้นรำสนุกสนานเฮฮาขาดสติเนี่ยอาจจะเป็นภาพบรรยากาศที่เราคงต้องขอความร่วมมือปีนี้คงยังเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าร่วมมือกันเราทำให้เป็นตัวอย่างนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยแหละค่ะที่เราผ่านมาแล้วคือเทศกาลลอยกระทงนะคะหลายๆจังหวัดก็ทำมาตรการได้อย่างเข้มงวดนักท่องเที่ยวที่ไปก็ร่วมมือกันอย่างดีก็จะเห็นว่าคลัสเตอร์ลอยกระทงเนี่ยมีให้เห็นประปรายนะคะก็คงจะต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชนชาวไทย อีกเทศกาลที่จะมาถึงใกล้ๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่นะคะแล้วก็มีคริสต์มาสด้วยปีนี้คงจะเป็นปีที่เราต้องค่อยๆปรับตัวค่อยเป็นค่อยไปค่ะคนที่กระดูกหักขาหักเจ็บป่วยเนี่ยเวลาจะลุกขึ้นเดินคงจะวิ่งยังไม่ได้กระโดดเลยก็ยังไม่ได้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนจนเกินไปแล้วเกิดความผิดพลาดต้องกลับมาปิดกันใหม่เนี่ยทุกคนก็คงจะไม่อยากเห็นภาพนั้น สุดท้ายนะคะคงต้องฝากไปที่ความร่วมมือของทุกฝ่ายค่ะทั้งประชาชนเอกชนผู้ประกอบการภาครัฐมีมาตรการขับเคลื่อนแล้วก็คงต้องเป็นภาค เอกชนผู้ประกอบการรวมทั้งสมาคมต่างๆสมาคมโรงแรมภัตตาคารไทยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นองค์กรสำคัญมากเลยค่ะที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการนะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่เข้าใจชาชา พลัส อะไรต่ออะไรไม่เป็นไรค่ะเรายังมีเวลาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและค่อยๆเปิดในสถานที่ที่พร้อมแล้วก็มีหลายโรงแรมหลายร้านอาหารทำได้แม้แต่สถานบันเทิงนะคะในเจ้าของร้านบางร้านถ้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเขามีความพร้อมอย่างมากเลยค่ะแต่ว่าการจะเปิดต้องดูภาพรวมเปิดเพียงบางร้านบางโซนคงทำไม่ได้ถ้าจะเปิดต้องให้สถานบันเทิงพร้อมร่วมกันค่ะ
เอาละค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ